แบบว่าดีมาก สวย ชอบ
กับวิวที่เหมือนอยู่บนสวรรค์
พ่อเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ย
เราจะไปถนนลอยฟ้ากันนะคะทุกคน โอ้วันนี้ใส่เสื้อทีมซะด้วย3 คนนี้
ทำไม
ไปต่อกันเลย 1715
ข้างทางของถนนจังหวัดน่านยังคงสวยงามเสมอ
โอ้โห สดชื่นจังเลยเนาะ สูดหายใจลึกๆ
ฮ่าสดชื่น
โอ้ ตรงนี้หมอกหนามาก แสดงว่าใกล้ถึงจุดชมวิวที่เราจะไปนั่นเอง หนาวมาก
ที่นี่ก็จุดชมวิว 1715 เป็นหนึ่งในที่เที่ยวยอดฮิตของจังหวัดน่านที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 1,715 เมตร เย็นสดชื่น
โอ้ยหนาวเนาะ
มาเที่ยววันหยุดยาวๆแบบนี้ก็จะเจอกับผู้คนที่มาสัมผัสกับบรรยากาศที่จุดชมวิวแห่งนี้ พอชมวิวเสร็จแล้วก็ออกจากจุดชมวิว 1715
ตอนนี้ก็นั่งรถกันมาเหนื่อยๆ ก็ขอแวะพักกลางทางกันก่อนนะคะ เอ๊ะ เจอร้านนี้แล้ว
สุดยอดครับ เราเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง ให้ผู้หญิงขึ้นไปก่อน แต่เราขึ้นตามไป ชื่อร้านที่นี่คือร้านระหว่างทาง หลังจากที่เราวัดโค้งกันมาหลายร้อยโค้ง ก็จะมีรู้สึกเหนื่อยล้า มาเติมยาแก้เมารถก็คือน้ำผึ้งมะนาว
โอ้โห วิวข้างหน้าสวยมากเลย เดี๋ยวพวกเราก็จะเดินทางไปที่พักของคืนนี้
เหนือน่านโฮมสเตย์ ไปดูบรรยากาศของที่พักของเราคืนนี้กันบ้านที่เราพักก็จะเป็นบ้านไม้สองหลังแบบนี้เลย
บ้านสวยไหมคะ
สวยครับ
ถึงที่พักแล้วค่ะ
ตรงนี้น่าพักมาก สวย สวย ชอบ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานทุ่งช้างพัฒนา
นี่เลย
นี่
ข้างหลังของเราก็คือแม่น้ำน่านนั่นเอง ส่วนตรงนี้นี่หลังคาเนี่ยที่พักของพวกเรานะคะ
วันนี้จะนอนริมแม่น้ำน่านกัน
อากาศคือแบบว่าดีมาก ไม่ต้องขึ้นเขาเลยอะแต่รู้สึกถึงความเย็น
กำลังถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอสำหรับแม่น้ำน่านพร้อมกับภูเขาครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
กับข้าวมื้อเย็นมาแล้วค่ะ ขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
ตื่นเช้าออกจากที่พักมาหาข้าวกินข้างทางที่ใน ตัว อำเภอทุ่งช้างมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยว มีทั้งก๋วยเตี๋ยวสุกี้แห้งสุกี้น้ำของพ่ออะไรครับ
สุกี้แห้งครับ
สุกี้แห้งครับโอ้โหดู
หน้าตาน่าอร่อยมากเลย
พ่อของพ่ออะไรอ่ะ
สุกี้น้ำ
สุกี้น้ำ กิน โหเสีย
หมดจ้าจัด2 นาที
เรียบร้อยครับเหมาแคบหมูไปแล้ว
ป้าบอกว่าคนมาที่หลังเรื่องของเขา
เราเอาหมดแล้วเราอร่อยเราก็ซื้อหมดเลยแค่นั้นเลย
ไปกินกาแฟกัน
ที่ที่เราจะได้พักเมื่อคืนนี้แต่เขา หมู่บ้านเขาไม่เปิดให้พักก็ไปเที่ยวไปชมแล้วก็ไปกินกาแฟ
ร้านที่เราแวะเป็นร้านกาแฟชื่อว่าร้าน Coffee Kiriman ที่นี่ก็จะมีที่พักด้วยนะคะ ตอนแรกพวกเราคิดว่าเราจะพักกันที่นี่ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นที่เราไปนะคะ ที่พักที่นี้ยังไม่เปิด เราก็เลยต้องไปพักอีกที่นึงนั่นเองค่ะ
กาแฟมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปเร็ว
กาแฟหอมๆพร้อมกับวิวที่เหมือนอยู่บนสวรรค์
มันสวยจริงๆนะ สวยมากๆ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Coffee Kiliman Homestay
อร่อย กินหมดแล้ว
ได้ ก็วิวบรรยากาศค่อนข้างดีมาก ทุกคนประทับใจที่ได้มาครับ
ถ้าไม่มาก็คือแบบค้างคาแบบมาไม่ถึง ตอนแรกแบบไม่ได้นอนต้องอยากนอนที่นี่ แต่เขาบอกเขายังไม่เปิดก็อดนอน มากินกาแฟก็ได้
ก็อย่างน้อยก็ถือว่ามาถึงเนาะ ตอนนี้มาอยู่ที่วัดภูเก็ต
วัดภูเก็ต มาน่านแต่มาวัดภูเก็ตงงปะ มาให้อาหารปลากัน
การทำบุญที่สนุกสนาน การให้อาหารปลา ในน้ำที่อยู่ห่างจาก ที่อยู่สูงที่อยู่ต่ำลงไปประมาณสัก 20 เมตรอะดูดิโอ้โห
นี่มาเขากรอกอาหารให้แล้ว เป็นไงคะทริปวัด
ก็มาเที่ยววัดรู้สึกได้ถึงพลังมงคลที่เข้ามาอยู่ในตัวเอง
ไปกันต่อจ้า
หาที่เที่ยวกันต่อยังไม่รู้ไปที่ไหนนะจะวนๆอยู่รอบปัวนี่แหละ
มาถึงแล้วจ้าลำดวนผ้าทอนะคะ
มาหาผ้าทอของฝากแล้วก็แวะมาถ่ายรูปวิว
อันนี้เราจะพาผู้ชายแมนๆมาดูผ้าทอสวยๆกันนะคะทุกคน
ไม่เคยคิดจะแวะบอกเลย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูผ้ากันค่ะ นี่ไงผ้า ผ้า แล้วนั่นก็ผ้า นี่ก็ผ้าเหมือนกัน
ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ
เราตามหาข้าวซอยมา 3 วัน วันนี้เราจะได้กินข้าวซอยกันแล้ว อยู่ที่ร้านเฮือนข้าวซอยแอดบ้านกงนะครับ นี่ครับข้าวซอยทั้งหมด 5 จานด้วยกัน มีทั้งหมู มีทั้งเนื้อ มีทั้งไก่
บีบมะนาวเพื่อความอร่อย
ข้าวซอยเนื้ออร่อยมากเนื้อนุ่ม
แต่ทำนี้มันพอจริง
อร่อย
อร่อยมากๆยังไงก็แวะมานะใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมากินกันได้เนื้อนุ่มหมูนุ่มไก่อร่อยสุดๆไปเดินทางกันต่อ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ มาเที่ยวครั้งเนี้ยกับข้าวก็อร่อย วิวก็สวย ภูมิใจ
โคตรมีความสุขเลยใช่ปะ
ก็มีความสุขเลย
<laughs> ใกล้ถึงแล้ว ที่พักของเราที่จอดรถอยู่ในโรงเรียน
หน้าเสาธงยืนเคารพธงชาติก่อนนะพรุ่งนี้เช้าก่อนครับ นี่คือที่พักของเราสายใยรักโฮมสเตย์
เรานอนบ้านหลังนี้
แบบบ้านๆเลยอ่ะ ใช่ไหม
ห้องน้ำเรามีในตัวค่ะบ้านหลังนี้มีห้องน้ำในตัวขึ้นมา
จริงเหรอ ว้าว ที่พักคืนสุดท้ายของพวกเราเป็น
ทุ่งนาอีกแล้วจ้า
<laughs> ที่บ้านสายใยรักใช่ไหมโฮมสเตย์
ใช่แล้ว
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนสายใยรักเนสเซอรี่เลยครับตอนนี้มาดูนากันครับ นี่ครับ
จับ นี่ดูการจับปูแบบ ดูว่าปูจะกัดใครหรือใครจะจับปูโอ้โห
ได้มาแล้วครับปูนา
อุ้ย พ่อเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย้
อุ ย
ง้อ เป็นไงพอ
นี่ครับ การ ปั่นจักรยานชมวิว
โอ้นี่
นาข้าว
วันนี้เรามาเจอนาข้าวสีเขียวๆกันบ้างนะคะ
เมื่อวานนั้นเจอสีทองวันนี้เจอสีเขียว ไม่รู้ว่าจะตกคันนาหรือเปล่า นี่สายไปสายมาอยู่ เป็นช่วงเวลาที่พวกเรา3คนได้มาผ่อนคลายจากการนั่งรถมาเป็นเวลานานๆ เปลี่ยนอิริยาบถมาปั่นจักรยานกันบ้าง
โอเยโอเยโอโอเย
ดูหน้าด้วยว่าเหนื่อยขนาดไหน
เบาๆค่ะเบาๆ
เย็นนี้เราสั่งขันโตกกันมาขันโตกมาแล้วค่ะ โอ้โห กับข้าว เดี๋ยวเราจะเปิดให้ทุกคนดูทีละอย่างกันนะ โอ้โห อย่างแรก โอ้นี่ต่อไปนี่ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากิน อันนู้นก็น่ากิน น่ากินทุกอันเลย
เอา
อันนั้นคืออะไร
อันนี้คือข้าว
โอ
เขาห่อใบ้ตองมาให้แบบนี้ น่ากินเนาะ หอมอะ
ตอนนี้พวกเราก็จะต้องเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มากินอาหารเช้าที่ที่พักเตรียมให้กันก่อนดีกว่า ก็จะเป็นเมนูข้าวต้ม พร้อมกับมองวิวทุ่งนาสีเขียว
วันนี้ก็วันสุดท้ายสำหรับการอยู่ที่จังหวัดน่าน
กลับแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย